ผู้ชายเราเข้าใจได้แต่เราไม่ชอบแม่ผู้ชาย
แม่ผู้ชายเป็นยังไงคุณแม่
ไม่อยู่ไม่
สวัสดีค่ะทุกคนนี่นานๆทีจะถ่าย vlog นะคะ เพราะว่าขี้เกียจวันนี้ตามมาถ่ายแบบกับแบรนด์โวก้านะคะ เป็นแบรนด์ลิปสติกที่เขาทำคอลเลคชันกับบล็อกเกอร์ ซึ่งไอตาเองเนี่ยก็ได้สีที่ค่อนข้างจะแบบเบาๆหวานๆไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่า แดงเลือดหมูนะคะ เป็นสีของไอตานะ เอาไว้เดี๋ยวลิปได้ออกกันก็เดี๋ยวน่าจะได้เห็นได้ดู ถ้าถูกใจก็ฝากด้วยนะคะ ถ่ายแบบกับโวก้าเสร็จแล้ว เย้ ตอนนี้4โมงแล้วค่ะ เดี๋ยวไอตาจะไปอีเวนต์ TU Sexy Boy อีกนะคะ ไปสรวนผู้ชายขำๆ เป็นอีเวนต์ของเพื่อน เพื่อนเป็นแอดมิน TU Sexy Boy จริงๆเนี่ยไอตามีหน้าที่จะไปช่วยงานเพื่อนได้แหละ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าว้ายติดงานถ่ายอันนี้ ก็เลยเดี๋ยวจะแวะไปให้กำลังใจเพื่อนอะไรเงี้ยนะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะวันนี้เป็นวันดีมากๆร่วมกันร้อง Happy Birthday นะคะให้กับเพจ TU Sexy Boy ของเราสองรอบ
แล้วตอนนี้ก็มากินข้าวกันที่ร้านกิวมะทองหล่อนะคะ
กิวมา กิวมากิวมา กิวสกินไม่กินกินมา
กิวนะเพื่อนๆ โอ้ยหน้าเต็มจอเลยมึงอะ ทำให้ได้นะ เอาให้ได้กินนะวันเนี้ย นี่นะคะสำหรับลิปโวก้าที่ทำ collaboration กับบล็อกเกอร์ทั้ง 4 คนนะคะ ก็จะมีพี่ตูน พี่ส้ม พี่นุ้ย แล้วก็ไอตานั่นเอง เดี๋ยวไอตาจะมาสวอชปาดให้ดูอย่างชัดๆ ทีละสีอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นสี Beach Please ของพี่ตูนนะคะ จะเป็นสีออกชมพูนะ แต่ก็ไม่ได้หวานจนเกินไปเป็นชมพูที่สุภาพได้ ไปเรียนไปทำงานได้ แต่ก็ไม่ได้เข้มจนเกินไปนะคะ คล้ายๆชมพูตุ่นๆนะ สามารถแบบประจำวันได้อะไรได้นะคะ สีต่อไปจะเป็นสีของพี่ส้มนะคะ จะเป็นสีออกติ่งส้มอิฐนะคะ จะไม่ได้เป็นส้มเหลืองนะไอตาถูกใจมาก เพราะว่าไอตาไม่ค่อยชอบสีออกส้มเหลือง แต่ตัวนี้เป็นส้มอิฐ แล้วพอมันเป็นส้มอิฐเนี่ยมันจะทำให้ทาแล้วฟันไม่เหลือง แล้วก็ดูสุภาพด้วยนะคะ เข้ากับลุคของพี่ส้มมากๆเลยสีโทนนี้เนี่ยจะไม่แรงมากแต่ก็ไม่ได้แบบป่วยมากนะ ดูเป็นสีที่เราทาได้ทุกวันนะคะ สีถัดไปเป็นของพี่นุ้ยโซโนนุ้ยนะคะ นึกถึงพี่นุ้ยเราก็จะนึกถึงปากแดงไว้ก่อนเลย ก็จะเป็นสีแดงสดนี่เลยค่ะ สีนี้ชื่อสีวาเลนไทน์นั่นเอง แดงแป๊ดแดงไม่เจืออะไรเลย ไม่ส้มไม่ดำไม่แบบ คือเป็นแดงแดงจริงๆ ใครที่เป็นคนชอบทาปากแดงอยู่แล้ว ก็น่าจะถูกใจสีนี้นะคะ และสำหรับสีสุดท้ายนะคะ สีของไอตานั่นเอง ชื่อสี Blood Rose นะคะ จะเป็นสีแดงที่มีความเข้มขึ้นมา เป็นสีที่สาวๆผิวเข้มชอบทากันสาวๆผิวขาวก็สามารถทาได้นะคะ ตัวนี้ขับผิวมากๆ ทาแล้วหน้าไม่หมองหน้าไม่คล้ำนะคะ เป็นสีเดียวกันกับที่ตาทาตอนนี้แต่ว่าในปากนี้ตาทาแบบข้างในแล้วก็ใช้นิ้ว blend มันก็จะได้เป็นความแดงที่ดูไม่เยอะเกินไปใครที่รู้สึกว่าหนูอยากลองทาลิปสีแดงอะแต่หนูกลัวแบบกลัวหน้ามันดุกลัวมันเยอะเกินไปเกินเบอร์อะไรเงี้ยสามารถทาแบบนี้ได้นะขอบปากมันจะดูเบลอๆแล้วมันก็จะดูไม่แรงจนเกินไปนะคะ มันจะดูเปรี้ยวอมหวาน เราจะดูแบบซุกซนซุกซนนิดนึง แต่ว่าถ้าทาเต็มปากเนี่ยก็จะได้ลุคที่แบบเปรี้ยวมากเลยเดี๋ยวตาจะทาให้ดูนะคะ ก็จะได้ลุคเปรี้ยวๆแบบเมียแวมไพร์ร้องไว้กันเลยทีเดียวนะคะ สาวๆสายฝอเนี่ยน่าจะถูกใจสีแบบนี้เพราะไอตารู้สึกว่ามันเหมาะกับการแต่งสายฝอมากเพราะเราแบบว่าตาแบบกระพือนะ contour หน้าแบบพุ่งๆซะหน่อยแล้วก็ปากสีนี้นะจ๊ะแบบโอ๊ยมันเหมาะกับสายฝอมากหรือว่าถ้าใครที่แบบว่าอุ้ยหนูไม่ฝออะพี่หนูเกาเกาก็ทาได้ทาแบบเบลอๆทาแบบข้างในเข้มข้างนอกอ่อนอันนั้นเหมาะแล้วก็สามารถเอาไปผสมกับสีอื่นกับสีอ่อนด้านนอกได้สวยมากเลยนะคะสำหรับลิปโวก้าตัวนี้เนื้อดีมากอยากจะให้เห็นกันชัดๆบนปากไอตา มันเป็นลิปเนื้อ matte ที่เนื้อ finish มันจะไม่ได้แห้งแล้วก็ไม่ได้หนาไม่ได้แบบ matte เป็นร่องๆอ่ะเนื้อมีความบางเบาแล้วก็มีความละมุนคือเราสามารถเม้มปากได้ ปากไม่ติดกัน แล้วก็เวลาที่เหมือนแบบเราทาลิปเราสามารถเม้มปากเพื่อเกลี่ยกันเองได้แล้วทาแล้วเราก็ อย่างเงี้ยได้เพราะว่าลิป matte บางตัวเม้มปากไม่ได้เม้มแล้วมันแบบมันแห้งแล้วมันพังอันเนี้ยเม้มแล้วเนื้อลิปอะมันเรียงอยู่บนปากแล้วมันไม่เกาะกันนะคะก็คือเนื้อลิปเนี่ยมันจะค่อนข้างลื่นทาง่ายแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันแห้งอยู่บนปากแต่ finish เนี่ยเขาจะไม่ได้วาวมากจะเป็น finish ที่ matte ทำได้ดีตอบโจทย์คือฉันชอบลิป matte แต่ฉันไม่อยากปากแห้งฉันชอบลิป matte แต่ฉันไม่อยากปากเหนียวติดกันอันนี้เขาทำได้เนื้อดีมากๆเพราะว่าก่อนที่ตาจะตกลง collaboration กับเขาเนี่ยแต่ก็ได้ทดลองอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วคือแบบเราเป็น beauty blogger จะมาขายของแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ไก่กาปาจิงโกะหมูหมาอะไรอย่างเงี้ยมาขายก็ไม่ได้แล้วคนก็ด่าตายห่าเลยจริงไหมเราก็ต้องทดสอบทดลองว่าอันนี้มันดีนะคือทั้งไอตาแล้วก็พี่ๆบล็อกเกอร์ทั้งหมดเราทั้ง4คนเนี่ยคือร่วมกันทำสีแล้วก็ออกแบบสีที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ตรงกับความต้องการของตัวเองแล้วก็ได้เนื้อออกมาเป็นเนื้อแบบนี้ตาแบบภูมิใจมากๆประทับใจมากๆขอบคุณทางโวก้าด้วยที่ได้ให้โอกาสไอตาเนี่ย collaboration ร่วมงานกับทางโวก้าได้ออกลิปสีสวยๆเนื้อดีๆแบบนี้อยากให้ทุกคนลองจริงๆรู้สึกว่าราคาไม่ชัวร์นะคะ300หรือ200 300แต่ว่าตอนนี้ลดอยู่เป็นแบบเปิดตัวประมาณไม่ถึง200 190อะไรเงี้ยลองทักไลน์เข้าไปดูได้นะคะเผื่อใครสนใจอะไรอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดซื้อตอนนี้เนี่ยมันจะได้ลดราคาแล้วมันก็ถูกมากอะแต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกซื้อออนไลน์ก็สามารถไปดูที่ Eve and Boy ที่ Beautrium ได้นะจ๊ะยังไงเดี๋ยวไอตาลงรายละเอียดไว้ให้ก็มาสวอชพามาดูกันแค่นี้แหละวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย